แล้วมาทีกันเยอะไหมพี่มาจับคู่กันบนต้นเนี่ยครับ
เยอะโอ้ยเต็มไปหมดเลย
หรอ
เสียงหึ่งอ่ะหึ่งอู้แบบมันบินอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบดังมาก
นี่ต้นอะไรอะครับพี่
อ่าเนี่ยเขาเรียกต้นคูณไงที่มันดอกเหลืองๆคือหลังจากอันนี้ไปมันก็จะเริ่มแตกแล้วก็จะมีดอกแล้ว
อ๋อ อืม
ก็เหลืองอลามไปปีที่แล้วก็โอเค
แต่นี่ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติพี่ไม่ได้มาปลูกเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นอันเดิมอันเดิมของเขาอยู่ วันนี้มาเร็วไปนะเนี่ย
อืม <laughs> ไม่งั้นอาจได้เห็นดอก โหนี่ลมแรงเหมือนกันนะพี่
ใช่ นี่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 มีผมมีของแปลกอย่างหนึ่งให้บ้าน
อะอะไรครับ
นี่ เชิญ เด็ด
เด็ด
ดมและกิน
พี่ให้ผมกินใบไม้เนี่ยนะ
เออกินใบไม้เราเป็นลิงเป็นข้าง
นะดมก่อนใช่ไหมพี่
อ่าดม นี่
กลิ่นเหมือนใบไม้ทั่วไปหอมหอม แล้วก็กิน
กิน
พี่ <laughs> มองดูแบบว่าดูผลงานมาก
เอาเขากินเป็นเพื่อนก็ได้นะโอเคโอเค เดี๋ยวหาว่าเราหลอก
หวานหวาน อืม
คือ
เริ่มหอมแล้วพี่ หอมเลยหอมเหมือนมิ้นท์เหมือนอ่าครับ
เหมือนอะไร มิ้น เหมือนหมากฝรั่งเหมือนยาอมเหมือนอะไรที่เรากินกันน่ะ
ใช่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  อืม
ใบมันเนี่ยไปชงในน้ำร้อนแล้วก็ดื่มเป็นชา
อืม
บำรุงหัวใจ ทางเดินหายใจต่างๆ
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ก็คือต้นไม้ที่ที่จะมาทดลองปลูกนะอย่างเนี่ยสมซาอะไรเงี้ยเราก็ซื้อมา
ส้มซ่า
ลอง สมซาที่ก็ใส่หมี่กรอบไง
อ๋อ
อาหารไทยโบราณน่ะ
นี่ก็ออกผลแล้วด้วยเหมือนกัน
นี่นี่นี่โหเสียดายลูกไม่อยู่
อะไรครับ
อันนี้สตรอเบอรี่
เนี่ยเหรอครับ
ครับ
อ่า
แล้วมันก็มีวัชพืชกินได้ขึ้นอยู่ด้วย
ครับ
เราก็ลองปลูกดู
เออ
นี่ก็กาแฟอาราบิก้าเอามาลองดูว่า
นี่พี่ต้อมลองลองทุกชนิดเลยนะครับทำไมต้องลองเยอะขนาดเนี้ยครับ
ลองหลายๆอย่างเราต้องลองก่อนไงประมาณแค่นี้มันอยู่ได้ไหมที่นี่มันโอเคไหมพอมันโอเคปุ๊บเราก็ถึงลงเยอะ
อ่า อืม
ถ้าเราไม่รู้มันถึงอยากปลูกไอ้เนี่ยเราก็ปลูกมันไปเยอะแยะแล้วถ้ามันไม่ work ขึ้นมาทำไงอ่ะ
ทั้งหมดก็เสียหมดเลย
ก็เจ๊ง เราก็เราก็จะหาความรู้ได้ตามแบบหนังสือหรือประสบการณ์ต่างๆที่คนที่เขาเคยทำมาแล้วนะครับเขาลองมาแบบนี้เขาโดนแบบนี้มาเรามาอ่านเจอเราก็รู้โอเควิธีนี้เราเราไม่ทำเราเราปฏิบัติตามอย่างที่เขาลองมาแล้วเนี่ยมันก็จะ save ไปได้เยอะครับ
ครับ อืม อืม ก็เอามาอย่างละต้นสองต้นก่อนใช่ไหมครับ
อ่า ใจเย็นมันก็ลองได้ครับถ้าคนใจร้อนเขาก็เขาก็ไม่ชอบมันต้องมารอเขาก็อยากทำไป
อ๋อ อืม
นี่ก็เอามาทั้งโรบัสต้าทั้งอาราบิก้านะมาลองดูว่ามันเป็นยังไง
ครับ แล้วอย่างต้นที่ไม่ค่อย work อย่างอันเนี้ยครับต้นเขาใบ
อันนี้มันอาจจะน้ำเยอะไปอันนี้จริงมันคือมะเดื่อนะครับฟิก
อ๋อ
มาใหม่ๆแล้วสวยอย่างไรต้องมีปัญหาเดี๋ยวต้องจัดการอนุบาลซะหน่อย
นี่แสดงว่าพอมีปัญหาพี่ต้อมก็หาวิธีแก้ไขแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปด้วยใช่ไหม
ก็ดูแล้วก็ต้องโทรถามคนที่เขารู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ดูตามหนังสือบ้างหรือว่าเอ้ยแบบดูมันมันเป็นอะไรเนี่ยมันแฉะไปอ่ะ
อืม โอ้แต่ดินจริงๆดินก็ดูอุดมสมบูรณ์ครับดำ
แม่นี่ดินผสมใหม่ครับ
อ๋อ
ผสมใหม่ ปรุงอาหารให้ใหม่
สดด้วย
ชอบอะไรอร่อยล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำของอร่อยให้กินเขาจะโต
อืม แต่เราก็ค่อยลองไปใช่ไหมฮะ
ค่อยๆลองไปครับ อันนี้น่าจะรู้จักนะ
อันนี้ใบใบหม่อนใช่ไหมครับ
หม่อนนะหรือมัมเบอรี่เนี่ยเอามาทั้งพันลูกพันใบแล้วก็มาลองดู จริงมันขึ้นง่ายอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันเคยอยู่ดินแล้วมันแบบว่าดูแลกันลำบากหน่อยน้ำใส่ไปมันก็หายแล้วก็ใส่ในกระถางแล้วลองดูดิถ้าเราบำรุงประมาณเนี้ยแล้วมันโอเคไหมเออมันโอเคขึ้นก็
อืม ครับ อืม
ทีนี้ก็ค่อยสั่งมาเพิ่ม
แล้วอย่างพี่ต้อมทำไมไม่เอาแบบต้นไม้มาแล้วก็ลงดินไปเลยทำไมต้องใส่ในกระถางลองในกระถางก่อนนะพี่
ก็เพราะบางทีดินอาหารมันมันไม่ไม่พอนะครับปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างๆมันก็ยังพอมีอยู่ปลวกเงี้ยมากินอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเซฟต้นไว้ก่อนคือเอามาใส่ไว้ในนี้
อืม ครับ อืม อ๋ อ
มีอาหารเหมือนกันโอเคมันก็โตแล้วเราค่อยเอามาขยายเพราะนี่ปักชำก็ขึ้น
อืม
ขยาย
โหนี่พี่ต้อมรู้จักต้นไม้เยอะมากรวมถึงวิธีการขยายพันธุ์ด้วย
ก็พยายามศึกษาอยู่ครับเพราะขยายเองมันก็จะไปเยอะ
ส่วนใหญ่นี่ศึกษาจากในไหนอะครับพี่ในหนังสือ
ก็ในหนังสือรายการทีวีแล้วบางทีผมก็เป็นเพื่อนแบบคนนี้เก่งไอ้นี่เว้ย ขับรถไปเลยโทรศัพท์ไปแล้วก็ไปหาที่บ้านอะไรเงี้ยคุย
อ่า ไปหาเลย
ดูพี่ทำไงครับทำนู่นทำนี่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
เขาทำเขาผ่านอะไรมาเขาเจออะไรบ้างเขาก็จะ บอกเรา
อืม
คือคนทำเกษตรด้วยกันน่ะคนที่ใส่ดีๆนะครับเวลาเห็นคนชอบต้นไม้ทำอะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายทอดกันเพราะว่าไม่ห่วงวิชา
อืม อืม
นี่ก็เป็นมะเดื่ออีกพันหนึ่ง ทำอะไรเงี้ยผมก็มาลองดู
โอ้ทั้งหมดนี้ที่พี่ต้อมเอามาลองลองปลูกนี้กี่ชนิดได้แล้วครับเนี่ย
โอ้เป็นสิบนะตายไปก็มีเพราะว่าบางทีต้นไม้เราปลูกแบบเดียวกันห่างไปแค่อย่างเงี้ย
ครับ
บางทีมันโตไม่เหมือนกันนะ
อืม
ใช่ไหมเราก็ต้องดูแล้วเออมันพื้นที่แบบปุ๋ยอะไรเงี้ยมันจริงๆก็ไม่เท่ากันได้อะไรไม่เท่ากัน
แค่แค่ห่างไม่กี่เมตรเนี่ยนะพี่ เออ โอ้ มี
เป็นเด็กคนละบ้านยังไม่เหมือนกัน
ตรงพื้นที่ตรงนี้นี่คือไม่ใช่โล่งๆอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่
คือทั้งหมดนี้มันก็จะเป็นแปลงทดลองไงตรงเนี้ยผมก็จะปลูกถั่วเพื่อบำรุงดินไป
อ๋อ นี่นี่ผมเหยียบ
แล้วต้นเล็กๆเนี่ยโอเคถั่ว
อ๋อครับ
หลบนิดๆหน่อยๆก็บำรุงไปเพื่อเพื่อให้แบบโครงสร้างของของดินมันมีอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราปลูกอะไรมันก็จะจะง่ายขึ้น
อืม ครับ อ๋อ
โตขึ้น
นี่พี่ต้อมปลูกถั่วพันธุ์อะไรอะครับ
ก็เป็นถั่วเขียวธรรมดาครับเราปลูกเช่นบางคนก็อาจจะ
อืม
เก็บผลิตผลไปเลย
ครับ
อย่างหนึ่งก็ได้ต้นมาทำแต่ถ้าจะเอาบำรุงดีที่สุดคือต้องให้มันเวลาปลูกขึ้นมาแล้วพอมันออกดอกอะ
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาหารมันเยอะที่สุดแล้วก็จะไถกลบไปเลยถั่วเนี่ยมันจะช่วยให้ดินมีไนโตรเจน
ครับ พี่ต้อมครับเมื่อกี้เห็นพันไม้ของพี่ต้อมเยอะแยะเลยอ่ะทำไมไม่เอามาลงตรงนี้บ้างอะครับทำไมเก็บไว้เฉยๆอะ
อ๋อจริงจะปลูกอะไรทีเราก็ต้องดูนะครับแล้วก็ไอ้พันไม้พวกนี้ก่อนจะปลูกคือหนึ่งผมต้องรอฤดูฝนเพราะเวลาปลูกเราไม่ต้องไปรดน้ำเยอะ
ครับ
แล้วก็เรื่องระบบน้ำนะครับรวมทั้งแบบศึกษาการโตของมันไปด้วยการอยู่ของมันกับที่เนี้ยมันโอเคไหม
อืม อืม
นะครับถ้ามันโอเคปุ๊บเราก็ลงได้เลย
อืม ค่อยลงปลูกเลย
ใช่ครับแล้วก็ไปสั่งเพิ่มมาเราจะเอาตรงไหนเท่าไหร่
อ๋อ
นะครับจริงก็มีอีกเยอะครับผมก็แบบเก็บไว้ที่กรุงเทพบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้มันได้ที่ทนหน่อยเราก็เอาเอามาลง
อืม ครับ แต่อย่างที่ตรงนี้ที่ควรที่จะปลูกพืชเป็นไม้ยืนต้นหรือไม้ล้มลุกอะครับพี่เพราะด้วยบรรยากาศด้วยอากาศต่างๆรอบๆด้าน
เราก็ต้องปลูกสลับกันไปครับอย่างไม้ยืนต้นใหญ่ๆบางทีเราก็ต้องเอาไปทำกันลม
ครับ
ลมมันจะแรงมากอะไรอย่างเงี้ยครับที่ข้างบนลมมันจะแรงเราต้องสำคัญดูเรื่องลมเรื่องแดดเรื่องอะไรตางๆนะครับ
อืม ค่รับ เรื่องขององค์ความรู้ทางด้านการทำเกษตรพี่ต้อมไปเอารวบรวมองค์ความรู้มาจากที่ไหนบ้างอะครับ
จริงมันมันเริ่มจากจากความชอบก่อนเราต้องเริ่มชอบก่อนนะเราก็เริ่มแบบ
อืม
เริ่มปลูกอะไรเล็กน้อยๆของเรานะครับได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยมันมีปัญหานี่หว่าทำไมไม่ได้เราก็เริ่มอ่าน
ครับ อืม
เช็คดูว่าใครทำอะไรไงเราก็พัฒนาความรู้เราไปเรื่อยๆไปอ่านเรื่องของคนเก่งรายการทีวีอะไรพวกนี้เราเราก็จะดูหมดนะครับครับ
ก็ต้องเปิดมุมมองของเรารอบด้านเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ว่าเขาทำอะไรกันก่อนมาบ้างแล้วที่มันดีไม่ดียังไงเราจะได้แบบ
อืม อ่า
ล่นระยะเวลาของเราลงมา
อืมแล้วถ้าหากว่าเรื่องไหนเราสนใจเป็นพิเศษนี่อย่างความคิดของพี่ต้อมหรือเวลาที่พี่ต้อมทำทำยังไงอะครับ
นะครับ ผมก็เต็มเหนียวมากนะบุกทุกที่ที่ไหนมีทำอะไรดีๆผมก็จะไปขับรถไปต่างจังหวัดไปอะไรเราก็ไปดูไปคุย
เออ อื ม
เคยไปไปที่มาบเอื้อง
ครับ
ของอาจารย์วิวัฒน์เนี่ยครับก็ไปอบรมไปดูก็มีคนมาจากทั่วประเทศ
อืม อ๋อ
ก็ไปเข้าคลาสเรียนเขา
อาจารย์ยักษ์นะครับอาจารย์วิวัฒน์ที่สอนเออ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ได้อะไรมาจากตรงนั้นบ้างครับจากอาจารย์วิวัฒน์นะครับพี่ต้อม
ก็ได้วิธีของการทำเกษตรแบบพอเพียงเกษตรธรรมชาติอย่างเงี้ยครับการพึ่งพาตนเองเพราะว่าพวกนี้มันมันเป็นสิ่งที่เราเราไม่เคยรู้มาก่อนนะเราจะรู้จักการอ่านบ้างพอเขามีของจริงให้เราดูมีขั้นตอนมีอะไรอย่างเงี้ยครับมีคนเก่งเงี้ยเราก็คุยถามไป
อืม ครับ อืม ครับ เออ
เพราะว่า เขาจะสอนให้เรารู้จักแบบการการแบบอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
พึ่งพากันยังไงนะครับเพราะว่าเราเราเป็นคนเมืองอ่ะเราไม่เราไม่เคยถึงกับมาอยู่อย่างนี้
เออ เออ
ใช่ไหมพื้นที่ตรงนี้เขาอยู่มานานมากเขามีชีวิตมีนิเวศมีอะไรของเขาอยู่อ่ะเราอยู่เราก็ต้องศึกษา
นะครับ
มีอะไรบ้างมาอยู่แล้วผจญกับอะไรบ้างทั้งแมลงกัดทั้งนู่นนี่นั่นแบบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องปรับตัว
อืม อ๋อ <laughs>
รู้ว่าโอเคฤดูนี้แมลงนี่มันเยอะนะ
อ๋อ ครับ
ต้นนี้มันมีแมลงอันนี้เราก็ต้องระวังต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
โหยากไหมพี่วิถีคนเมืองต้องมาปรับตัวใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ครับ
มันมันเป็นอรรถรสนะบอกไม่ถูกเป็นอรรถรสซึ่งแบบว่า
เหมือนอีกรสชาติหนึ่งแบบนี้แหละครับ
มันง่าย เออมันง่ายเราคิดได้มันง่ายเราก็ทำมันไป
อืม
ทำหิวก็ทำกับข้าวกินซื้อนู่นซื้อนี่มาทำปรับตัวเองให้เข้ากับสถานที่ของมัน
โอ้
เข้ากับ กับสถานการณ์นั้นหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราเราก็อยู่ได้แล้วมันก็แบบว่าผมก็ทำอย่างนี้มาประมาณเกือบสองปี
ครับ อืมไม่ไม่รู้สึกแปลกด้วยเพราะวิถีชีวิตเดิมมันค่อนข้างสบายนะครับอยู่ในเมืองนะครับพี่
ไม่เหงา เพราะมันเพราะมันก็แค่แบบชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแล้วก็ขับรถไป
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเข้าเมืองไปอยู่ใช้ชีวิตแต่ถามว่าตอนนี้กลับเข้าไปแล้วเราชอบไหมผมไม่ชอบ
อืม
ผมเริ่มไม่ชอบผมเริ่มอึดอัดผมเริ่มอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยอยู่ที่นี่มัน
ครับ
มันดีกว่ามากอะไรเงี้ยมันนิ่งอ่ะมันได้
อ่า
ทบทวนได้คิดทุกอย่างอ่ะเช่นอยากทำบ้านเราคิดไปเรื่อยๆอยากทำแบบไหนทำตรงไหน
อืม
ใช่ไหมครับอย่างอย่างบางคนแบบทำวิวดีทำเราก็รู้สึกว่าแต่ลมมันแรงอะทำแล้วมันมันอยู่มันไม่สบายนะมันต้องเดี๋ยวไอ้นู่นพังไอ้นี่พัง
อืม
บางทีมีพายุเราก็ไม่รู้มันจะมาอีกเมื่อไหร่
อ่ะ
อาจจะมาเหมือนแผ่นดินไหวลมแรงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
เราก็ไม่รู้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเราควรจะมีชีวิตในในในเชิงของการแบบป้องกัน
ครับ อืม
ป้องกันมากกว่าแบบเป็นอะไรแล้วเราก็มาแก้ไขซึ่งบางทีเราอาจจะไม่มีชีวิตไปแก้ไขมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมเราก็ค่อยๆทำไปเรียนรู้กับมันไปใจเย็นๆอย่างที่มาเพื่อนเขาสอนนะใจเย็นๆค่อยๆทำ
ครับ ค่อยๆทำ
ค่อยๆทำไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอย่างที่ไปเรียนกับอาจารย์วิวัฒน์มาในมุมมองของพี่ต้อมคิดว่า สิ่งที่เราเรียนรู้จากทฤษฎีที่เราไปดูมาอ่านมากับที่ไปเรียนมาแบบสัมผัสจริงๆมันอะไรที่มันดีหรือว่าสำคัญกว่าครับพี่ต้อม
มันมันมันก็ดีอย่างตอนเรารู้ทฤษฎีก่อนเวลาเราไปปุ๊บเราจะไม่งง
อืม
เราจะรู้ว่าอ๋อขั้นตอนเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่พอทำจริงแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเราเราก็จะง่ายขึ้นก็เหมือนกับแบบคนไปสอบอะใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบอ่านก่อนเข้าใจอะไรบ้างแล้วเราก็ไปไปลองดู
อ่า ครับ โอ้พี่ต้อมตรงนี้บรรยากาศดีมากนี่พระอาทิตย์ตกถึงด้านนู้นด้วยใช่ไหมครับ
ด้านนู้นนั้นตะวันตกครับ
โอ้โหนี่สร้างบ้านตรงนี้นะพี่ลมเย็นโชยๆดีเลยอ่ะ
ส่วนมากแล้วคนมาใหม่ๆอ่ะคนกรุงเทพมาเจอตรงนี้โอ้สวยจังเลยอยากสร้างบ้านแต่มันมีข้อที่มันจะต้องดูอีกอย่างหนึ่งคือตรงที่เราทำเนี่ยมันเป็นยังไงปลวกมันเยอะไหมมันอะไรไหมลมแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยลมแรงอย่างเงี้ยเราต้องแบบดูอ่ะแบบ
ครับ อ๋อ ตรงนี้ปลวกเยอะเหรอพี่
มันก็จะมีอยู่ทั่วๆไปอะครับเราก็คอยดู
โหอย่างนี้ก็ไม่ต้องสร้างบ้านกันเลยสิพี่
อันนี้เราก็อาจจะต้องทำมันก็มีวิธีแก้บางคนก็ต้องแบบมีขาปูนหรือคือต้องแบบว่าไม่ใช้ไม้ให้มันน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้วัสดุอื่น
ครับ อืม อืม
ค่อยๆแบบทำไปเกิดเราแบบอุ้ยเราชอบอยากมีบ้านไม้จังเลยทำไปก็อยู่สักพักหนึ่งก็พรุน
ครับ
<laughs> พรุนทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ใช่ยาทำไงปลูกมันเยอะมากเลย
เออ อืม ครับ
ก็จน จนมารู้สึกว่าเออไก่มันก็กินพวกนี้นี่หว่า
อ่า
ใช่ไหมฮะรวมทั้งในหนังสือตำราเขาก็บอกหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออไก่เนี่ยมัน
อืม
work สุดมันก็ทำงานไปเรื่อยๆได้ไข่ด้วย
อืม เออสองต่อเลย
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็กินปลวกทำอะไรให้เราก็ได้อาหารดีไข่คุณภาพดี
ครับ เออ
เงี้ยเราก็พยายามจะปลูกข้าวโพดปลูกอะไรไว้เป็นอาหารให้มันไป
อื มแต่บรรยากาศตรงนี้ผมก็ยังเสียดายเสียดายอยู่ดีพี่ลมมันเย็นน่าปลูกบ้านยังไงมันปลูกไม่ได้ใช่ไหมพี่ตรงนี้ทำสร้างบ้านไม่ได้เหรอพี่
เออได้แต่มันก็อาจจะไม่มีความสุขเพราะว่าลมมันแรงมากบางทีนะต้นไม้นี่แบบโอ้โห อย่างนี้เลยอ่ะผมว่า
ผมว่าจริงๆอยู่บ้านมันก็ต้องการลมเหมือนที่เขาออกแบบบ้านมาทิศทางลมให้ลมเข้าลมออก
ลมโชยอย่างเงี้ยโอเคแต่ลมพายุนี่ไม่ไหว
ปกติแรงกว่านี้อีกเหรอครับ
แรงกว่านี้ครับมีแรงกว่านี้แล้วแล้วแล้วแต่ฤดูแล้วแต่ช่วงอะไรเงี้ยยิ่งตอนเนี้ยปัจจุบันอากาศแปรปรวนมากเราเราคาดการณ์อะไรได้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โห อืม ครับ อืม
เราถึงต้องแบบว่าเออดูอะไรให้มันรอบคอบ
โอ้โหอย่างนี้ใช้เวลาดูทิศทางลมนี่นานเลยพี่
ก็ดูไปเรื่อยๆฮะอยู่มันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ดูแดดดูลมดูอะไรไปพระอาทิตย์ขึ้นไปทางนู้นเนี่ยเราจะปลูกอะไรเราก็ให้มัน ไม่ให้ต้นนี้มาบังอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้โห
แล้วก็เออฝึกฝึกทำไปอย่างเงี้ยมันมันก็สนุกอ่ะ
นี่จะทำอะไรนี่คือเหมือนจะต้องมองไกลไปอีกสองสาม step แล้วค่อยกลับมาทำอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
เออ ใช่มันก็มีตัวอย่างให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบ
อืม
อ๋อโอเคต่อไปจะเป็น
ปัจจุบันพี่ต้อมนี่มองวิถีการกินของคนในยุคนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ต้อม
คือ คือจริงๆคนเรานะครับเวลาแบบ ปัจจุบันเนี่ยคนเราเราป่วยเนี่ย
ครับ
ก็มักจะโทษถึงเรื่องแบบ พันธุกรรมบ้าง
อืม
หรืออะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยครอบครัวนี้เป็นก็ต้องเป็นกันหมดแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่า
ครับ
มันมันมันก็ต้องมีแบบการรายงานออก